ช่วงนี้โอไมครอนระบาดหนัก จนคนป่วยเต็มโรงพยาบาลไปหมด หากเราเป็นโควิด แต่มีอาการไม่มากนัก และไม่ได้เป็นกลุ่มเสี่ยงป่วยรุนแรง การรักษาตัวเองที่บ้านก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด
Yes.
วันนี้ผมมียา 5 ชนิด มาแนะนำเพื่อนๆ เอาไว้รักษาตัวเองที่บ้านกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DRK Channel กับผมหมอเต้กิจจาครับ หากเพื่อนๆ ตรวจ ATK แล้วได้ผลเป็นบวก แนวทางการวินิจฉัยโควิดล่าสุด จากกระทรวงสาธารณสุข จะให้มีการประเมินอาการและความเสี่ยง หากมีอาการน้อย และไม่มีความเสี่ยงโรคโควิดรุนแรง คำแนะนำก็คือให้รักษาแบบผู้ป่วยนอก และแยกกักตัวที่บ้านครับ ซึ่งการดูแลตัวเองที่บ้าน นอกจากจะต้องใส่หน้ากาก แยกตัวเองจากคนในครอบครัว ไม่กินอาหาร ไม่ใช้ห้องน้ำร่วมกันแล้ว การรักษาส่วนใหญ่ก็จะเป็นการรักษาตามอาการ โดยผมมียาแนะนำดังนี้ครับ ยาตัวแรก ยาฟ้าทลายโจร ฟ้าทลายโจร เป็นยาที่ช่วยรักษาโควิด ชนิดไม่รุนแรง แต่ว่าไม่ใช้ป้องกันโควิดนะครับ ดังนั้นเราจะกินฟ้าทลายโจรก็ต่อเมื่อเราตรวจ ATK เป็นบวก หรือว่าตรวจยืนยันด้วย RT-PCR แล้วว่าเป็นโควิดแล้วเท่านั้น
Okay.
ใครบ้างที่ควรกินฟ้าทลายโจร คำแนะนำก็คือ แนะนำให้กินฟ้าทลายโจรในผู้ป่วยกลุ่มสีเขียว ก็คือผู้ที่มีอาการไม่รุนแรงและมีความเสี่ยงต่ำ เช่น มีเพียงแค่เจ็บคอ คัดจมูก หรือว่ามีน้ำมูก ไอ เป็นต้นครับ โดยขนาดที่ใช้ก็คือวันละ 180 มิลลิกรัม แบ่งออกเป็น 3 มื้อ นาน 5 วันครับ สำหรับสูตรการใช้ยาฟ้าทลายโจร ผมสรุปไว้ให้แล้วในคลิปนี้ครับ เพื่อนๆ สามารถคลิกดูได้จากลิงก์ที่ช่องคอมเมนต์เลยครับ ผมใส่ไว้ให้แล้ว แต่หากกินฟ้าทลายโจรไปแล้ว 2-3 วัน อาการไม่ดีขึ้น หรือว่ามีอาการแย่ลง อันเนี้ยควรรีบไปพบแพทย์นะครับ 2. ยาพาราเซตามอล ยาพาราเซตามอลมีหลายยี่ห้อ แล้วเลือกใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นซาร่า ไทลินอล หรือว่าพาราต่างๆ กินพารากี่เม็ดดี หากเพื่อนๆน้ำหนักน้อยกว่า 50-60 กิโล อันเนี้ยผมแนะนำให้กิน 1 เม็ดครับ แต่หากน้ำหนักมากกว่า 50-60 เพื่อนๆก็สามารถกินได้ครั้งละ 2 เม็ดเลยครับ โดยรับประทานห่างกันครั้งละ 4-6 ชั่วโมง แล้วก็กินเฉพาะเมื่อมีไข้นะครับ 3. ยาแก้ไอ การกินยาแก้ไอ นอกจากจะทำให้อาการไอของเราดีขึ้นแล้ว ก็ยังช่วยลดการแพร่กระจายเชื้อให้กับคนในบ้านได้ด้วยนะครับ อันนี้ดีมากเลย ยาแก้ไอตัวไหนดี การไอจะมี2แบบนะครับ ก็คือแบบไอแห้งๆ และอันที่2ก็คือไอมีเสมหะครับ หากเพื่อนๆไอแห้ง ก็แนะนำยาแก้ไอที่ชื่อว่า Drecto หรือว่าชื่อเต็มๆก็คือ Dextromethorphan ครับ แต่หากเพื่อนๆรู้สึกแสบคอ หรือว่าคอแห้ง ยาจิบแก้ไอ หรือว่ายาพ่นคอที่ฉลากเป็นรูปดอกไม้ ก็ช่วยบรรเทาอาการได้เป็นอย่างดีเช่นกันครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีอาการไอมีเสมหะ แนะนำให้ใช้ยาแก้ไอไบโซวอนครับ แต่หากเสมหะข้นมาก อาจจะลองใช้ยาแก้ไอเม็ดฟู่ หรือว่าผงละลายน้ำ เช่นฟุยมูซิล หรือว่าแนกลอง ก็ได้เช่นกันครับ ยาตัวที่ 4 ยาแก้แพ้ ลดน้ำมูก หากเพื่อนๆมีอาการคัดจมูก หรือว่าน้ำมูกไหล ก็แนะนำให้กินยาแก้แพ้ หรือว่ายาลดน้ำมูกได้ครับ กลุ่มใหญ่ๆของยานี้จะแบ่งเป็นแบบที่กินแล้วง่วงนอนหน่อย เช่น CPM ยาแบบง่วงนี่ก็ดีนะครับ ก็กินไปง่วงแล้วก็จะได้พักผ่อน ส่วนมากถ้ากินผมก็จะกินก่อนนอนครับ หลับสบายดี ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือยาแก้แพ้ชนิดไม่ง่วง หรือว่าง่วงน้อย ก็มีหลายตัวนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ลอราทาดีน หรือว่าเทลฟาส เป็นต้นครับ
Okay.
5. เกลือแร่ผง ORS และยาตัวสุดท้ายที่ผมแนะนำให้มีติดบ้านไว้ก็คือ ผงน้ำตาลเกลือแร่ครับ ผงน้ำตาลเกลือแร่จะสามารถช่วยทดแทนการเสียเกลือแร่และก็น้ำจากร่างกาย เช่น เวลาเรามีไข้เราก็อาจเสียเหงื่อ หรือว่าเวลาเรามีอาการท้องเสียอาเจียน อันเนี้ยก็ทดแทนสารน้ำและก็เกลือแร่ได้เป็นอย่างดีเลยครับ นอกเหนือจากยา 5 กลุ่มนี้ เพื่อนๆ ก็อย่าลืมตุนยารักษาโรคประจำตัว เช่น ยาเบาหวาน ยาลดความดัน หรือว่ายาไขมันของเรา เผื่อไว้สัก 1-2 เดือนด้วยนะครับ ในกรณีที่เราไปโรงพยาบาลไม่ได้ ก็จะได้ไม่ขาดยา หรือมีอีกทางเลือกหนึ่งก็คือหากยาใกล้หมด โรงพยาบาลส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะมีโครงการส่งยาทางไปรษณีย์ให้เราครับ ลองปรึกษากับโรงพยาบาลใกล้บ้านของเพื่อนๆดูได้ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆบ้างนะครับ ก่อนจากกันไปฝากช่วยกดติดตามช่อง DRK Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ